สวัสดีครับชาวราศีมีนผู้เปี่ยมไปด้วยจินตนาการและอารมณ์อันสุนทรียะนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโหรชัดๆโหราศาสตร์7ช่องที่จะมาไขรหัสชีวิตของคุณผ่านดวงดาวให้คุณฟังแบบชัดๆคลิปนี้เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนครับเกี่ยวกับเหตุการณ์สำคัญทางโหราศาสตร์ที่กำลังจะเกิดขึ้นครับ โดยเราจะกล่าวถึงเรื่อง2เรื่องครับก็คือช่วงเวลาที่ดาวศุกร์จะโคจรได้ตำแหน่งเป็นราชาโชคนะครับและตรงนี้จะมีช่วงเวลาที่เขาจะได้คู่อสีติธาตุด้วยในราศีกรกฎครับ ส่วนเรื่องที่2ก็คือช่วงเวลาที่ดาวพุธเขาจะย้ายไปเป็นมหาจักรและราชาโชคกุมกับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเกษตรในราศีสิงห์เจ้าเรือนเลยนะครับแล้วก็เล็งกับพระราหูซึ่งเป็นดาวเกษตรในราศีกุมด้วยนะครับซึ่งมีความหมายและพลังงานของดาวที่ดีในหลายด้านเลยนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องแรกเลยนะครับ เรื่องแรกก็คือเรื่องของการโคจรของดาวพระศุกร์ครับที่จะย้ายจากราศีมิถุนนะครับย้ายไปสู่ราศีกรกฎนะครับราศีมิถุนเนี่ยดาวศุกร์เขาเคยอยู่ในภพที่เรียกว่าภพพันธุของคุณนะครับจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎตรงนี้เข้าสู่ภพที่เป็นภพปุตตะตรีโกณถึงลัคนาของชาวราศีมีนโดยตรงครับ ซึ่งเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นในระหว่างวันที่ 21 สิงหาคมจนถึงวันที่ 15 กันยายนนี้ครับ โดยดาวศุกร์ได้ตำแหน่งที่เรียกว่าราชาโชคหมายถึงโชคที่ยิ่งใหญ่จากผู้มีอำนาจหรือผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนเป็นพลังงานที่ดีและก็ให้ความหมายของการ ได้อะไรมาโดยที่ไม่ต้องดิ้นรนความลำบากอะไรเลยนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับชาวราศีมีนนะครับตรงนี้เป็นภพปุตตะนะ ในภาพรวมแล้วเนี่ยคุณก็จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขความรักแล้วก็การลงทุนที่เจริญงอกงามครับ ตามหลักโหราศาสตร์แล้วเนี่ยดาวศุกร์สำหรับชาวราศีมีนเป็นดาวเจ้าเรือนที่เรียกว่าสหัชชะนะครับก็คือภพที่3เนาะเป็นภพที่เกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารเรื่องของพี่น้องนะครับเพื่อนฝูงนะแล้วก็ดาวศุกร์เนี่ยก็จะเป็นดาวเจ้าเรือนภพที่8ก็คือเจ้าเรือนมรณะด้วยนะครับซึ่งหมายถึงมรดกการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็เรื่องของ เรื่องทางไกลนะครับต่างประเทศเรื่องที่ไกลอะไรเงี้ยนะครับ เมื่อดาวที่เป็นดาวศุกร์ตัวนี้มีความทั้งเรื่องเรือนสหัชชะและเรือนมรณะเนี่ยเดินทางเข้ามาในภพปุตตะซึ่งหมายถึงเรื่องของการลงทุนนะการลงทุนระยะสั้นนะครับความรักลูกหลานจึงเป็นช่วงเวลาที่เรื่องราวเหล่านี้จะโดดเด่นเป็นพิเศษเลยครับ การที่ดาวศุกร์โคจรมาอยู่ในภพปุตตะได้ตำแหน่งราชาโชคถือเป็นข่าวดีเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่าจะทำให้คุณได้รับความสุขจากความรักและการลงทุนแบบที่ไม่คาดคิดครับความสัมพันธ์กับคนรักจะมีความสดใสมีความสุขมากยิ่งขึ้นครับ ใครที่ยังโสดช่วงเวลานี้มีโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่ถูกใจคนที่แบบคุณรู้สึกว่าเป็นคนที่ใช่นะครับนะเป็นดาวอยู่ในภพที่แบบนำความสดใสมาให้ชีวิตเลยครับภพปุตตะเนี่ยนะครับ ตามความหมายของภพเรือนแล้วเนี่ยดาวศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะการสื่อสารนะครับเข้าสู่ภพปุตตะซึ่งเป็นความรักการลงทุนนะครับก็จะหมายถึงว่าการสื่อสารหรือว่าสังคมแวดล้อมคุณเนี่ยจะนำมาซึ่งความรักความสุขครับ ถ้าคุณต้องการจะมีความสัมพันธ์เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครก็เป็นช่วงเวลาที่ดีนะครับเหมาะสมอย่างยิ่งเลยครับ คำพูดของคุณในช่วงเวลานี้จะมีเสน่ห์นะครับมีลักษณะของดาวศุกร์ก็คือความน่าดึงดูดใจความมีเสน่ห์ความสวยงามเป็นพิเศษเลยครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวศุกร์เขาเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะซึ่งแปลว่าการเปลี่ยนแปลงนะฮะมาเข้าสู่ภพปุตตะที่แปลว่าความรักการลงทุนเนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดีสำหรับการลงทุนโดยเฉพาะการลงทุนที่ต้องใช้ไหวพริบหรือการเปลี่ยนแปลงในรูปแบบการลงทุนที่แบบไม่ได้เหมือนรูปแบบทั่วๆไปนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยอาจจะหมายถึงเรื่องของเงินทางไกลนะครับ เข้ามาลงทุนการลงทุนในต่างประเทศนะฮะตรงนี้จะดีมากๆนะจะสามารถสร้างผลตอบแทนได้ดีนะครับแล้วก็เกิดความน่าประทับใจในช่วงเวลานี้ครับ โดยเฉพาะช่วงเวลาที่สำคัญนะครับเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆของชาวลัคนาราศีมีนเนี่ยก็คือช่วงเวลาที่ดาวศุกร์เขาย้ายมาแล้ววันที่ 21 สิงหาคมและดาวพุธก็ยังอยู่ในราศีกรกฎนะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงเวลาสั้นๆครับก็คือช่วงเวลา 21-30 สิงหาคมตรงนี้ดาวศุกร์เขาจะโคจรมาอยู่ร่วมกับดาวพุธในราศีกรกฎ ดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนภพพันธุที่แปลว่าบ้านที่แปลว่าแม่ที่แปลว่าความมั่นคงนะครับ รวมถึงดาวพุธเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิก็คือคู่ครองนะครับคู่หุ้นส่วนสัญญาของชาวราศีมีนครับ พอศุกร์กับพุธมารวมตัวกันเนี่ยศุกร์เขาเป็นดาวราศี ศุกร์ก็เป็นดาวธาตุน้ำนะครับพุธก็เป็นดาวธาตุน้ำมาอยู่รวมตัวกันอยู่ในราศีกรกฎซึ่งเป็นราศีแม่ธาตุน้ำทำให้เกิดคู่ดาวที่เรียกว่าคู่อสีติธาตุนะครับซึ่งอสีติธาตุเนี่ยให้พลังงานที่สูงมากนะครับเทียบเท่ากับมหาอุดหรือเทียบเท่าเกษตรได้เลยนะครับ ส่งผลให้มีพลังในเรื่องของความรู้สึกและอารมณ์ที่ซับซ้อนลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นนะครับ การที่ดาวแห่งความรักก็คือดาวพุธดาวปัตตนิของคุณเนี่ยมารวมตัวกับดาวแห่งความสัมพันธ์ก็คือสหัชชะดาวศุกร์ของคุณเนี่ยนะครับ ในภพปุตตะเนี่ยทำให้ชาวราศีมีนมีโอกาสที่จะได้รับความสุขจากความรักที่เกี่ยวข้องกับบ้านหรือครอบครัวด้วยนะครับโอ้หลายเรื่องหลายราวแบบผสมกันตรงนี้มากเลยนะครับ ถ้าคุณมีคนรักอยู่แล้วช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่ดีครับความสัมพันธ์จะมั่นคงแล้วก็ก้าวหน้าขึ้นไปอีกขั้นนะครับเรียกว่าเป็นช่วงเวลาที่บ้านจะมีความสุขนะครับแล้วก็ลูกหลาน บริวารมีความสุขกันทั่วหน้านะแต่ถ้าเป็นช่วงเวลาที่ตอนนี้คุณยังโสดอยู่เวลานี้เป็นโอกาสที่ดีครับที่คุณจะเจอคนที่ใช่นะครับโดยคนที่เข้ามาเนี่ยอาจจะมาจากบ้านครอบครัวนะครับหรืออาจจะมาจากสังคมเพื่อนฝูงก็เป็นไปได้นะ ดังนั้นการโคจรของดาวศุกร์ครั้งนี้เนี่ยถือเป็นช่วงเวลาที่ชาวลัคนาราศีมีนจะได้รับความสุขและก็โอกาสดีๆนะครับทั้งในเรื่องของความรักและก็การลงทุนด้วยนะ ช่วงเวลานี้เป็นโอกาสที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างแล้วก็เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆที่จะเข้ามาในชีวิตครับ ต่อมาเราจะมาพูดถึงเรื่องที่2ที่พูดถึงการย้ายของดาวพุธนะครับดาวพุธเนี่ยจะอยู่ในราศีกรกฎไปจนถึงวันที่30สิงหาคมดังที่ได้เรียนไปแล้วนะครับหลังจากนั้นดาวพุธจะย้ายจากราศีกรกฎไปเข้าสู่ราศีสิงห์ซึ่งเป็นภพที่6ซึ่งเรียกว่าภพอริของชาวราศีมีนนะครับซึ่งจะอยู่ในราศีสิงห์เป็นช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นเองนะครับก็คือ ปกติแล้วเนี่ยดาวพุธเขาจะอยู่ที่ราศีหนึ่งเฉลี่ยแล้วราศีหนึ่งประมาณ1เดือนนะครับแต่ดาวพุธเข้าสู่ราศีสิงห์ตรงนี้เนี่ยจะเข้าอยู่ระหว่างวันที่30สิงหาคมถึง15กันยายนนะครับก็คืออยู่ประมาณสักครึ่งเดือนนิดๆนะครับโดยดาวพุธครั้งนี้จะได้โคจร เข้ามาในราศีสิงห์เนี่ยเรียกว่าได้3ตำแหน่งเลยนะครับตำแหน่งแรกเรียกว่ามหาจักรตำแหน่งที่2เรียกว่าราชาโชคและอีกตำแหน่งหนึ่งเรียกว่าอุจจาวิราชด้วยนะครับ คำว่ามหาจักรแปลว่าการฟันฝ่านะครับการต่อสู้ดิ้นรนบากบั่นและขึ้นสู่ความสำเร็จที่สูงสุดนะครับที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับมหาจักรนะส่วนราชาโชคเนี่ยแปลว่าโชคลาภที่ได้มาอย่างไม่ลำบากมีคนถวายให้มีคน ใส่พานมาให้นะครับนอกจากนั้นแล้วเนี่ยอุจจาวิราชเนี่ยเป็น หมายความว่าคนที่มีความสามารถที่สูงก่อนจะขึ้นตำแหน่งที่เป็นมหาอุดนะครับก่อนที่จะสำเร็จอย่างสูงสุดนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นตำแหน่งที่มีพลังงานที่ดีของดาวพุธเป็นอย่างมากนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวพุธในภพอริตรงนี้เนี่ยนะครับ ก่อนที่ดาวพุธจะย้ายมาวันที่30สิงหาถึง15กันยาเนี่ย จริงๆมันมีดาวอีกดวงหนึ่งที่ย้ายเข้ามาอยู่ในภพอริของคุณนะครับตั้งแต่วันที่17สิงหาและจะอยู่ไปถึง17กันยายนก็คือดาวอาทิตย์ครับซึ่งอาทิตย์เนี่ยเขาเป็นดาวเกษตรอยู่ที่ราศีสิงห์ตรงนี้นะครับเรียกว่าสำหรับ ชาวราศีมีนแล้วเนี่ยภพอริของคุณแข็งแรงมากๆนะครับบางคนแบบเอ๊ะอาจารย์ภพอริแข็งแรงแล้วมันดียังไงอุปสรรคทั้งนั้นเลยอย่าไปแปลอย่างนั้น จริงๆภพแต่ละภพเนี่ยมันมีทั้งความหมายที่ดีและไม่ดีอยู่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยภพอริเนี่ยถ้าคุณไปแปลว่าเรื่องปัญหาอุปสรรคมันก็ใช่แต่มันก็จะหมายถึงคุณจะมีพลังงานที่ดีในการฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปได้นะครับคุณจะมีความสามารถมีพลังงานอย่างสูงในการที่จะเรียกว่าแก้ไขปัญหาแล้วก็สามารถพลิกสถานการณ์จากอุปสรรคปัญหาไปสู่ตำแหน่งที่เรียกว่าส่งเสริมชีวิตให้เป็นในทางที่ดีงามมากยิ่งขึ้นนะครับ ดาวพุธเนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุภพที่4ที่ได้เรียนไปแล้วว่าเป็นบ้านที่ดินครอบครัวแล้วก็ดาวเจ้าเรือนปัตตนิภพที่7ที่ได้บอกไปแล้วว่าเป็นเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วนนะครับเมื่อเข้ามาอยู่ในภพอริที่แปลว่าอุปสรรคปัญหานะครับหรือการต่อสู้แข่งขันเนี่ยนะครับช่วงเวลานี้เนี่ยจะทำให้เรื่องของการต่อสู้แข่งขันนะครับการแก้ปัญหาอุปสรรคของคุณเนี่ยจะสามารถแก้ไปได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปัญหาภายในบ้านเรื่องที่ดินหรือความขัดแย้งกับคู่ครองหุ้นส่วนคุณจะสามารถใช้ไหวพริบและความสามารถในการแก้ไขเจรจานะครับแก้ปัญหาเหล่านั้นให้ลุล่วงไปได้นะครับ ดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยตรงนี้หมายถึงความมั่นคงในราศีสิงห์นะครับแปลว่าถ้าเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยมันจะนำไปสู่ความยั่งยืนมั่นคงได้และมันจะไม่กลับมามีปัญหานั้นอีกนะครับเป็นเรื่องที่ดีนะอย่าไปมองว่ามันแย่นะครับ ดาวพุธเป็นเรื่องการสื่อสารดาวอาทิตย์เป็นดาวเกียรติยศและอำนาจนะครับดังนั้นพอมาอยู่ร่วมกันในภพอริเนี่ยตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีมีนมีโอกาสจะสร้างความสำเร็จจากความสามารถในการแก้ไขเอาชนะปัญหาให้ได้นะครับ คุณจะมีความสามารถมีพลังในการจัดการคลี่คลายปัญหานะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยดาวพุธและอาทิตย์จะโคจรกับเล็งกับดาวราหูที่เป็นเกษตรในภพวินาศของคุณด้วยวินาศแปลว่าความลับสิ่งที่มองไม่เห็นไม่ถึงตัวนะครับหรือว่าแปลว่าเรื่องเสียหายก็ได้ ดังนั้นการเล็งกันของดาวภพ อรินะครับกับภพวินาศนะตรงนี้จะส่งผลให้ชาวราศีมีนเนี่ยมีโอกาสที่จะค้นพบความลับที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังปัญหาต่างๆนะครับ ถ้าคุณมีปัญหาที่ค้างคาอยู่ช่วงเวลานี้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณสามารถจะรู้ถึงเบื้องหลังเบื้องลึกและจัดการกับปัญหานั้นได้อย่างถึงต้นตอเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่าอาทิตย์กับพุธเนี่ย จริงอาทิตย์พุธราหูตรงนี้เนี่ยเป็นความหมายที่ดีทั้งนั้นนะครับเพราะว่าเป็นดาวเกษตรเป็นดาวมหาจักรเป็นดาวราชาโชคนะครับแต่ปัญหามันมีอยู่นิดเดียวครับนั่นก็คือว่าด้านที่ต้องระมัดระวังก็คืออาทิตย์และพุธเนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกับพระราหูนะครับดังนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องที่คุณจะต้องระวังอยู่บ้างนะครับ ได้แก่เรื่องของการเข้าใจผิดในเรื่องความสัมพันธ์นะครับเพราะว่าดาวพุธคือการสื่อสารเมื่อรวมตัวอยู่กับดาวอริก็คืออาทิตย์ปัญหาเนี่ยนะครับแล้วก็เล็งไปที่ดาวราหูนะครับซึ่งหมายถึงตัวนี้หมายถึงภพวินาศของคุณเนี่ยนะครับอาจจะทำให้คำพูดที่คุณใช้นะครับอาจจะเกิดความเข้าใจผิดได้ง่ายนะครับด้วยการสื่อสารแล้วแบบเกิด ฟังแล้วไม่เข้าหูคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับอาจจะเรียกว่า พูดจาเหมือนคนละภาษากันตรงนี้ต้องระวังให้ดีแล้วก็เคลียร์คำพูดอะไรที่มันดูแล้วจะสื่อสารความหมายที่แบบทำให้เกิดความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนกันก็ต้องคอยระวังคำพูดแล้วก็เคลียร์ว่าเอ้ยจริงๆฉันหมายถึงอย่างนี้นะไม่ได้หมายถึงเรื่องที่แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยคุณอาจจะมีการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือมีข้อมูลที่หลอกลวงเข้ามาในช่วงเวลานี้นะครับดังนั้นขอให้ใช้วิจารณญาณให้ใช้สติปัญญาในการคิดวิเคราะห์แยกแยะให้ดีนะครับซึ่งชาวราศีมีนเนี่ยเป็นตัวตนเป็นดาวพฤหัสบดีอยู่แล้วนะครับมีสติปัญญามีสติชัดเจนนะครับมีความสามารถในการวินิจฉัยปัญหาที่ดีอยู่แล้วก็สามารถจะผ่านพ้นตรงนี้ไปได้แน่ๆครับ ถ้าไม่ประมาทนะครับ สำหรับคำคมก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอยกคำกล่าวของราฟ วอลโด เอเมอร์สันนะครับกล่าวไว้ว่าสิ่งที่อยู่ข้างหลังเราและสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราครับโหรชัดๆโหราศาสตร์7นอกจากนี้หากต้องการสนับสนุนช่องเราสามารถกดปุ่มขอบคุณและเลือกอุดหนุนสินค้าต่างๆใต้คลิปได้เลยครับ ขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับฟังแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ